อ่าวันนี้สวัสดีนะคะ อ่าวันนี้มาเจอกับคุณครูในวิชา วิชาอะไรเอ่ย ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยอ่าวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ แต่เรามาดูกันก่อนในหัวข้อของเรานะ หัวข้อของเราก็คือ วิเคราะห์รายรับรายจ่าย เอ้า รายรับรายจ่ายเกี่ยวอะไรกับภาษาไทยคะ ทราบไหมเอ่ย ทราบไหมคะ อ่าถ้าไม่ทราบอ่ะคุณครูจะบอกให้นะคะ นักเรียนต้องการวิเคราะห์เนี่ย นักเรียนต้องพบอยู่ทุกวิชาถูกแล้วใช่ไหมคะอ่าวิเคราะห์นักเรียนต้องใช้หลักเหตุและ ผลนะคะ เหตุและผลเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับวิชา ภาษาไทยนะคะ เหตุผลความจำเป็นต่างๆ จะไปเชื่อมกับวิชาภาษาไทย และอีกอย่างหนึ่งภาษาไทยที่จะต้องใช้ก็คือการฟัง การดู การพูด และการ เขียนและการถาม อ่าและการเขียนนะคะ ฟังการออม ในกิจกรรมของครู มันจะมีการฟังยังไง นักเรียนต้องฟังคุณครูถูกไหมคะ มีคนพูดต้องมีคน ฟังเห็นไหมคะ พูด เดี๋ยวเราจะกิจกรรมของคุณครูจะมีการนำเสนอด้วย เพราะเรานั่งเป็นกลุ่มอยู่แล้วถูกไหมคะอ่ามีการนำเสนอเป็นการกล้าแสดงออกเห็นไหม อ่าน อ่านอะไร อันนี้ต้องอ่านไหมคะ อ่าน เห็นไหม เขียนล่ะ ใบกิจกรรมของคุณครูตรงนี้ อ่า ตรงนี้นักเรียนต้อง เขียน เขียนด้วยลายมือที่ สวยงามอ่าเดี๋ยวดูว่าลายมือไหนสวยงามนะคะอ้าวมาดูเราจะเริ่มกิจกรรมแล้วนะ หัวข้อบอกว่าเลือกได้ใช้เป็นอ่ากติกาของคุณครูมีอยู่ว่า คุณครูมีใบเนี้ยให้ทุกกลุ่มเลยค่ะ นะคะ แล้วครูจะจำลองสถานการณ์มาให้นักเรียนอ่ะ ได้ทำนะคะ แต่ละกลุ่มต้อง มีความร่วมมือช่วยเหลืออ ช่วยกันทำกิจกรรมนี้ให้เรียบร้อยทันเวลาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจกให้เลยนะ เดี๋ยวพี่ขออันหนึ่งอ้าว นักเรียนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนฟังคุณครูด้วยนะ ได้รับเอกสารแล้วเรียนฟังคุณครูนะคะ นักเรียนตั้งชื่อกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มของตัวเอง ในดวงใจของตัวเองเลย ให้เกี่ยวกับการ ออม ให้เกี่ยวกับการออม เอาตั้งชื่อกลุ่มเขียนลงไปค่ะ ได้เรื่องค่ะ อุ๊ยคุณนายตื่นสายแล้วจะไปธนาคารทันไหมลูกอ่ะ เอาเขียนเลยค่ะ นับหนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว อ่า หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ ลายมือต้องยังไงคะภาษาไทยต้องสวยนะ วิเคราะห์ให้ดีนะคะว่าจะชื่อกลุ่มว่าอะไรนี่คือระบบการทำงานเป็นทีมด้วยนะคะลูก ปรึกษาการปรึกษากันค่ะ ปรึกษากันนะคะ ได้ไหมเอ่ยอ้าวกลุ่มนี้ได้กี่ใบกลุ่มนี้ได้กี่ใบคะ กลุ่มนี้จะทำสองใบนะคะ อ่าได้หรือยัง ได้แล้วได้แล้วนะแต่ละกลุ่มได้ชื่อกลุ่มแล้วนะคะ อ่า ตารางแบบนี้คุ้นๆไหมลูก คุ้นมากเลยใช่ไหมคะหนูจะเจอในวิชาอะไร คณิตศาสตร์คราวนี้มาทำให้เป็นวิชาภาษาไทย วิเคราะห์ให้ได้นะวิเคราะห์ให้ได้การออมของเราในที่นี้เราจะเริ่มสถานการณ์เลยนะคุณครูกำหนดสถานการณ์มาให้นักเรียนด้วยนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่ง สถานการณ์ที่หนึ่งอ้าวนักเรียนดูบนกระดาษสถานการณ์ที่หนึ่งบอกว่าอะไรคะ อ่า หนึ่งกลุ่มเขียนสามรายการจะรับ หรือจ่ายก็ได้ ให้เวลา สามนาที อ่ะเริ่มเลยค่ะหนูมีเงินอยู่ในนี้แล้วเท่าไหร่ ห้าพัน ทำยังไง จะใช้อะไรบ้างดีนะ ให้นักเรียนดูเลยว่านักเรียนจะใช้เงิน ห้าพัน นี้ยังไงให้ตรงหัวข้อของเราด้วยนะว่าการ ออมนะ ห้าพัน นี้ทำยังไงดีนะให้แค่สามรายการนะคะสามรายการเท่านั้นเขียนให้คุณครูอ่านออกด้วยนะลูกนะ อ่าโอเคคนนี้เขียนสวย คนไหนเขียนสวยคนนั้นเขียนช่วยเพื่อนด้วยค่ะเราทำงานเป็นกลุ่มนะเราทำงานเป็นกลุ่มนะคะ เอาเริ่มเลยค่ะเร็วอ่าบางกลุ่มได้หนึ่งรายการแล้ว เดี๋ยวครูมีสถานการณ์อีกนะ ตอนนี้เรามีอยู่สามสถานการณ์ด้วยกันนะคะ เอทำอะไรดีนะให้มันมีประโยชน์สูงสุดนะ จ่ายอะไรดีนะ ซื้ออะไรดีนะ ซื้อดิมาจ่ายอะไรอะ อ๋อซื้อขนมจ่ายขนมอ่าจ่ายขนมไปจ่ายตลาดได้ไหม อันนี้ซื้ออะไรลูก ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ สี่พันเก้าร้อย เหรอลูก ต้องเขียนด้วย เอาจำนวนเงินไปใส่ มันจำเป็นไหมคะ ที่หนูเขียนมานี่จำเป็นไหมลูกอ่าจำเป็นก็ใส่ในจำนวนเงินในช่องจำเป็นค่ะ เท่าไหร่เอ่ย อ่าใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นักเรียนขามันมีช่องจำเป็นกับไม่จำเป็นใช่ไหมคะอย่างเช่นเราจ่ายค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะหนูจำเป็นต้องจ่ายไหมคะ จำเป็นไหมอ่าถ้าจำเป็นให้หนูเอาจำนวนเงินไปใส่ค่ะว่าเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ กลุ่มนี้จ่ายค่าไฟไปแล้วเจ็ดร้อย หนึ่งรายการแล้วนะคะ เจ็ดร้อยค่ะบ้านติดแอร์แปดตัวลูก ครับ เขียนจำนวนเงินลงไปค่ะสิ่งที่หนูเขียนนั่นคือจำเป็นไหมคะ อ่ากลุ่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว เอ๊ยยังไงดีนะ ช่วยกันนะคะช่วยเพื่อนด้วยนะคะ ช่วยเพื่อนด้วยนะคะ ให้แค่สามรายการนะคะกลุ่มละสามรายการเท่านั้นนะคะ อ้าวอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีเร็วเร็วนะคะ อ้าวช่วยกันวิเคราะห์นะอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็น อ่าเสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังคะ กลุ่มนี้เสร็จหรือยังเสร็จแล้วกลุ่มข้างหลังเสร็จหรือยังคะ ได้กี่รายการแล้ว ได้กี่รายการแล้วลูกหนึ่ง กลุ่มนี้ได้กี่รายการแล้วสามกลุ่มนั้นได้กี่รายการแล้วลูก เม ได้กี่รายการแล้วคะ สองอีกหนึ่งเร็วๆเร็วค่ะ เสร็จแล้วอ้าวงั้นให้กลุ่มที่เสร็จก่อนออกมาล้วงไหทองคำดีกว่า อ่ามาล้วงไหทองคำนะ อ้าว เราจะไปสถานการณ์ที่สองเลยสถานการณ์ที่สองคือ ให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคน จับฉลากไหทองคำของคุณครูอาส่งตัวแทนออกมาค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่ออ้าวในกล่องนี้จะมีสถานการณ์ที่สองแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะกลุ่มไหนก่อนดีนะ อ่ะให้ผู้หญิงก่อนเนาะ อ่ะล้วงมันจะมีใบกระดาษหนึ่งใบโอ้เดี๋ยวมันมีใบกระดาษค่ะล้วงได้เลยค่ะกระดาษคนละหนึ่งใบอ่ะหยิบไปค่ะแล้วไปเปิดที่กลุ่มตัวเองนะคะแล้วเขียนลงไปนะลูกนะ อ่า อ่าผู้ชายเชิญจ้า จะเจอไหมนะระวังเจองูเห่านะลูกนะ จะเจอไหมนะ เริ่มจับมือกันเองแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ อ่าหยิบไปจ้าอ่า อ่าไปที่กลุ่มตัวเองนะคะ เปลี่ยนไม่ได้เลย <laughs> เปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้เพื่อนก็หาไม่เจอเพราะว่ามันเป็นไหทองคำอ่าสุดท้ายพอดี อ้าว อ้าวคราวนี้ฟังนะคะหนูได้ ฉลากไปแล้วกลุ่มละหนึ่งใบ นะกลุ่มละหนึ่งใบ ให้นักเรียนดูซิว่า นักเรียนมีเงินเหลือพอหรือเปล่าที่นักเรียนจะต้อง ใช้ จากโจทย์ฉลากของคุณครู เอ๊ะพอไหมนะ นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะคะ เขียนลงไปแล้วดูซิว่าเงินเหลือหรือเปล่า อะไรนะไม่ต้องเขียนค่ะเขียนต่อไปเลยเขียนข้างล่างเลยจ้ะ เขียนรายการลงไปเลยจ้ะ อ่าเขียนไปเลยค่ะ กลุ่มที่เหลือ เหลือกลุ่มไหนจ๊ะ อ่ากลุ่มที่เหลือมาคุณครูหยิบให้แล้ว หนูเขียนสามรายการเสร็จหรือยังคะ เงินห้าพันเหลือสามบาทหรือเปล่าลูก อ้าว เขียนแล้วคราวนี้ ฟัง ฟังนะ แต่ว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นเสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยัง ใกล้ๆแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะครู อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ อ่ารอเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ่านั่งดูของตัวเองดีๆสิลูกเขียนตัวหนังสือถูกไหมคะสวยไหมเอ่ย อ้าวเสร็จหรือยังคะ อ้าว ต่อไป ต่อไปนะ คราวนี้ทุกกลุ่มใส่ในตารางเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เรามาวิเคราะห์ ด้านล่างเห็นไหมคะด้านล่างบอกว่าอะไรเอ่ย ด้านล่างบอกว่าอะไรคะ อ้าวในตารางของนักเรียนเขาบอกว่า นักเรียนคิดว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนลงไปเนี่ย มันจำเป็นกับนักเรียนหรือไม่ อ่ามันจำเป็นหรือไม่นะคะรายการไหนที่จำเป็นรายการไหนที่ควรตัดออกไปอย่างเช่น บางกลุ่มบอกว่า ผมนำเงินทั้งหมดไปซื้อโทรศัพท์ ไปซื้อโทรศัพท์เลยผมมีเงิน ห้าพัน ผมซื้อหมดเลยอ่ะ ห้าพัน บาท สิ่งนี้จำเป็นไหมคะ ไม่ นักเรียนมีเงิน ห้าพัน บาท สิ่งแรกที่นักเรียนควรจะทำในเงิน ห้าพัน บาทนี้คืออะไรคะ ออมเก่งมาก เราต้องออมก่อนใช่ไหมลูก เรามีเงิน ห้าพัน เราควรแบ่งออม สิบเปอร์เซ็นต์ คิดคิดต่อนะ ออม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียนคิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือกี่บาท จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าพัน บาท สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน บาทกี่บาท กี่บาทหน้าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก กี่บาทคะ กี่บาทสี่สิบบาท หนึ่งพัน บาท ห้าร้อยบาท อ้าวกี่บาทดีนะ กลุ่มนั้นกี่บาทเอาถามทีละกลุ่มดีกว่ากลุ่มนั้นกี่บาท สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน สองพัน แปดร้อย หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพัน เมื่อกี้ หนึ่งพัน ไปหรือยัง กลุ่มนั้น หนึ่งพัน ใช่ไหมอ๋อ สองพัน เจ็ดร้อย เท่าไหร่คะ ห้าร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน บาทคือ ห้าร้อย มีไหมมีใครออมไหมคะ มีไหมคะ ในตารางของนักเรียนมีใครออมไหมลูก ไหนใครออมยกมือ กลุ่มนี้ออมกลุ่มนี้ ออมกลุ่มนั้นออมไหมคะอ้าว ถ้าสมมุติว่า อ้าวฟังดีๆนะก่อนที่จะเขียนข้างล่าง ถ้าสมมุติว่า นักเรียนมีเหตุฉุกเฉิน มีเหตุฉุกเฉินนะในเดือนนี้คุณเรามีเงิน ห้าพัน เองอะ เรามีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงินเราจะเอาเงินจากไหนลูก ไปไหนคะ ไปกู้เหรอคะ ไปกู้เหรอลูกถ้าไปกู้ก็ต้องเป็นหนี้เป็นหนี้ใช่ไหม แล้วมันจะเป็นการออมไหมลูกแล้วจะเอาตรงเนี้ยเราจะทำการออมไปทำไมถูกไหมคะ ถูกไหม ถูก นักเรียนออมไหมทุกวันนี้ออมไหมคะ
ออมครับ
ออมครับออมวันละหนึ่งบาท วันละยี่สิบครับอ่าอ่าโอเคอ้าวคราวนี้นักเรียนไปดู ไปทำของนักเรียนนะคะว่า อะไรที่ควรจะนำไว้อะไรที่ควรตัดทิ้งไปให้นักเรียนเรียบเรียงเป็นบรรยายนะคะ บรรยายนะลูกรู้จักบรรยายไหมคะ เรียนหรือยังเรียนแล้วอ่าบรรยายมาให้คุณครูว่าอะไรควรตัดออกอะไรควรเอาไว้อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นโดยใช้หลักเหตุและ ผลอ่าลงมือปฏิบัติค่ะเขียนเลยค่ะ เขียนเลยนะคะ อ่าช่วยกันลูกปรึกษากันนะคะปรึกษากันอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น และเราจะแก้ปัญหายังไงเราควรจะทำยังไงก่อนเราสามารถเปลี่ยนได้ลูก สามารถเปลี่ยนได้นะคะสามารถเปลี่ยนได้ วางแผนกันนะคะเปลี่ยนเลยนักเรียนคิดว่าตรงนี้ไม่จำเป็นให้นักเรียนไปแก้ข้างล่างนะลูกไม่ต้องไปแก้ในตารางนะคะ เขียนในตารางเลยค่ะ อย่างเช่น เราไม่อยากได้รายการที่หนึ่ง เราก็เขียนไปเลยว่าไม่จำเป็นต้องใช้รายการที่หนึ่งว่าอะไรเพราะอะไร เขียนเหตุผลด้วยนะคะว่านักเรียนแก้เพื่ออะไรนักเรียนแก้ทำไม อ่าลงมือทำเลยค่ะ อ่าวันนี้ มีเวลาเหลือเราจะนำเสนอเลยดีไหมคะ ดีไหมคะ กลุ่มไหนพร้อมนำเสนอคะ ไม่มีเลยมีแต่คน <laughs> มีไหมลูก จะทันไหมคะทันไหมคะ ทันครับ
อ่านะครับนะครับในช่วงพักวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ
เอาช่วยเพื่อนด้วยนะช่วยเพื่อนด้วยนะ
นะครับ
ตอนนี้เพื่อนเขียนมือหงิกแล้วเพราะว่า
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เพื่อนเพื่อนคิดอยู่คนเดียวช่วยเพื่อนด้วยลูก
โถให้นะครับ
รายการที่
ถ้าไม่เป็นก็แสดงอัตลักษณ์นะครับ
เขียนให้ครูอ่านออกหน่อยลูก
สวย
โอเคได้อยู่
อ่า ดูแลในเรื่องของความสะอาดนะครับ ขวดนะครับเอาใส่ในตู้นะครับ ตู้รับ ขยะรีไซเคิลนะครับ ขยะทั่วไป ใส่ในถังได้เลยนะครับ
ช่วยกันคิดนะคะ
ไม่วิ่งเล่นนะครับไม่วิ่งเล่นนะครับ
อ้าว อ่านักเรียนหันหน้ามาหาครูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าวันนี้คุณครูคาดว่า นักเรียนไม่น่าจะทำเสร็จแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันชั่วโมงหน้าได้ไหมคะ อ่าได้เพราะว่าวันนี้ทำไมแล้ว เที่ยงแล้วหิวข้าวใช่ไหมคะวันนี้ให้ไปบำรุงสมองก่อนแล้วกลับมา ช่วยกันทำใหม่เนาะได้ไหมคะ ได้นะคะอ้าววันนี้คุณครูจะเอาไว้แค่นี้นะคะมีใครจะถามอะไรคุณครูไหมคะ ไม่มี อ่า ไม่มีนะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบถัดไปเนาะนะคะ อ่า วันนี้เอาไว้แค่นี้ อ่า หัวหน้าบอกค่ะ ขอบคุณค่ะ